ดีดีพี่น้องนะคะ แดดก็หาก็เห็นแดดพี่น้องจ้ามื้อนี้ก็ได้เนาะโอ้ยก็หาก็เห็นแดดเห็นนี่พี่น้องเอ้ยง่วง ขนาดนอนตื่นสายอยู่ได้พี่น้องมื้อนี้ก็สายอยู่จ้ามื้อนี้ว่าสิไปซักผ้าก่อน ซักผ้าซักแพรก่อนเด้อพี่น้องเอ้ยนะคะ สาวน้อยหยุดโรงเรียนมื้อนี้ได้เวลาซักผ้าแล้วจ้ะเนาะอ่ะในครัวเฮามื้อนี้ก็ได้ ขออนุญาตตั้งกล้องแป๊บนะคะทุกคน กินน้ำก่อนพี่น้องกินน้ำก่อนมื้อนี้แดดดีก็เลยสิจัดซักผ้าซักแพรว่าสิเอาขยะไปทิ่มกับท่านได้เอาไปอยู่พี่น้องเอาผ้าเช็ดเครื่องน้ำยาปรับผ้านุ่มเบิดละพี่น้องพอดีเลย พอดีมื้อนี้อ่ะเรียบร้อยทุกคนนะคะ เรียบร้อยแล้วก็สิมาเช็คครัวก่อนล้างถ้วยล้างชามก่อนพี่น้อง ที่เหลือไว้เมื่อวานนะคะ ที่เหลือไว้เมื่อวานนี่แหละล้างถ้วยล้างชามแดดดีไม่ได้จัดซักผ้าซักแพรเลยเนาะจ้ะเนาะเมื่อสองสามมื้อที่แล้วพากันไปเก็บผักกระถินกับน้อยๆกับบ่มีพี่น้องผักกระถินกับเป็นเพี้ยเบิดล่ะว่าสิเก็บมากินกับป่นกับปลามะกอเนาะจ้ะเป็นเพี้ยเบิด บ่มีเลย บ่มียอดเลยมีแต่เพี้ยกิน เหลืองเต็มต้นอยู่พี่น้องเสียดายผักกระถินเนาะจ้ะเนาะ ผักกระถินก็ป่งยอดดีดีแต่ว่าเพี้ยลงมานี่โอ้ย เสียดายเด้ ก่อนที่สาวเดือนมาแต่โรงพยาบาลเนาะจ้ะเนาะพาสาวน้อยไปอัน โรงพยาบาลตะกี้นะบ่ทันได้เป็นเพี้ยเป็นหยังเด้ ก็ยังอัน ก็ยังมียอดให้เก็บพอได้มากินอยู่จ้า วันนี้ไปเบิ่งสองสามมื้อที่แล้วนะบ่มีเลย มีแต่เพี้ยลง เหลืองเต็มต้นอยู่จ้า น้ำทะเลช่วงนี้ไปเบิ่งแล้วค่ะเป็นตาย้านแห้งนะทุกคนนะ น่ากลัวมากเลยนะคะน้ำทะเล ล้างแก้วทำความสะอาด อะไร ล้างเอี่ยมจักหน่อยแก้วนะคะ อะไรเฮา เพื่อบ่เบิดก็มีกลิ่นอะไร งานบ้านงานเรือนแต่เช้าเลยจ้าซักผ้าซักแพร ภารกิจยามมื้อเช้าคือเก่าคือเดิม เหมือนเดิมทุกประการ ซักผ้าขี้ริ้วว่าสิไปเช็ดน้ำโต๊ะน้ำหยัง เครื่องซักผ้ากำลังทำงานเด้อพี่น้องเสียงดังจักหน่อยนะจ๊ะ นะคะ เสร็จ เมื่อวานนี่ก็เสร็จไปแล้วล่ะแล้วว่ามื้อนี้ก็สิเสร็จอีกจักหน่อย เป็นคราบมัน นะคะ เสร็จแล้วเสร็จอีกคือเก่าคือเดิม กระทะน้ำมันพ่อใหญ่กับบ่ทันได้ทิ่มเพื่อเราจะทอดนั่นทอดนี่ นะคะ เฮาก็บ่ทันได้ทิ่มปานใด เป็นครัว อาบน้ำท่านได้ทาแป้งทาครีมนะจ๊ะพี่น้อง <laughs> ท่านได้ทำเนี่ยท่านได้ทำอีหยังอยู่พี่น้องทำอีหยังก็ท่านได้ทำอยู่จ้า ยังไม่ได้ทำอะไรเลยจ้า เบ้าไทยผสมลาวเบ้าเทาผสมไทยเด้อพี่น้อง ยังไม่ได้ทำอีหยังเลยพี่น้องเอ้ย ตื่นมาอาบน้ำ เรียบร้อยแล้วก็นั่ง ทำข้าวเนาะจ้ะเนาะ นั่งทำข้าว เสร็จน้ำโต๊ะน้ำเตียงจักหน่อยก่อน ก็สิเอาไป ขยะไปทิ้งอีกหันตัวมื้อนี้ภารกิจแม่บ้าน เซ็ตโต๊ะเซ็ตหยังถ้วยชามล้างแล้วเมื่อวานทุกคน ถ้วยชามเราล้างเสร็จแล้วนะคะ ภารกิจเฮาก็เบิดแล้วบ่มีภารกิจแล้ว บ่มีแนวเฮ็ด แล้วพี่น้องเพราะว่าเฮ็ดแล้วแล้วเอ้าว่าแม่นเฮ็ดแล้วแล้วก็ยังมีอีกอยู่ พี่น้องยังมีอีกอยู่พี่น้องเอ้ยนะ ว่าแม่นเฮ็ดแล้วแล้วโอ้ย เช้าเดือนก็ได้ อ่ะพี่น้อง ตั้งโทรศัพท์แป๊บนึงนะคะ ทุกคนค่ะ ว่าแม่นแล้วแล้วก็ยังอีกสองสามใบเนาะจ้ะจาน ซักไอ้จานจานก่อน กล่องข้าว น้อยๆแต่เมื่อวานที่ละเว้าแล้วก็ได้เออ เพิ่นมัดคาถุงไว้บ่ บ่ได้เอาออกมาเด้ บ่ได้ล้างให้เพิ่นน่ะ ล้างเลย มันเป็นแล้วแล้วก็ยังคือเก่านั่นล่ะพี่น้อง ล้างคาเดียว กับข้าวเพิ่นก็มันๆนะคราบมันติด ตลับข้าว เจ้าเฮ็ดกับข้าวให้นักเรียนกินก็ พวกผัดพวกหยังก็ มันติด ตลับข้าวพี่น้องเอ้ย พวกผัดพวกหยัง แกง อาหารนั้น เคี่ยวพวกอันติดมัน น้อยๆว่าแม่บ่ค่อยมักปานใดติดมัน มักเฮ็ดอันพวกผัดพวกหยังให้กินลางเทื่อก็เหลือมาหลายหลาย เหลือหลายพี่น้องคือจั่งเมื่อกี้นี่น่าจะเป็นแกงเขียวหวานแบบว่ากินบ่เบิดนะ เหลือกลับมาตลอดเลยกับข้าว แล้วก็เป็นมันเยือกๆติดตลับข้าวพี่น้องเอ้ย เออ เจ้าก็บ่ฮู้จักว่าสิเฮ็ดหยังเนาะก็เฮ็ดหลายอย่าง ก็สิมีอันสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปนั่นแหละทุกคน ครัวเพิ่นก็ได้ อาหารกลางวันก็เป็นอาหารกลางวันนั่นฟรีนั่นแหละทุกคนสำหรับสำหรับนักเรียนนั่นแหละจ้ะ ก็ฟรีนั่นแหละ นะคะ ขยะ อ่ะเรียบร้อยหอยสาแล้วพี่น้อง ว่าแม่นเบิดแล้วก็มาส่องเบิ่งก็ยังมีอยู่เนาะ อ่ะเอาเรียบร้อยแม่บ้านก็จวดค่าเดียวนั่นแหละพี่น้อง แม่บ้านก็จวดค่าเดียวพี่น้องจ้านะ อ่ะเสร็จภารกิจแม่บ้านแม่เรือนล้างถ้วยล้างชามเสร็จถูตาม ห้องครัวแล้วนะคะทุกคนมานี่ก็สิรอไปตากผ้าเด้อจ้าเด้อเดี๋ยวสิไปหาทาคงทาครีมก่อนแม่บ้านอาบน้ำมาได้ทาครีมอยู่พี่น้อง นะคะสวัสดีนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ได้ขอบคุณหลายๆรับชมคลิปนะจ้า สวัสดีค่ะ